สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินติดแม่น้ำนครนายกนะคะ ด้านหน้าติดถนน ลาดยางนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนหลักนะคะ เส้น3239ศรีนาวาท่าด่านนะคะ เราจะมาจากเมืองนครนายกนะคะศรีนาวา ส่วนด้านนี้ก็ไป เขื่อนขุนด่านนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลหินตั้งนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่ตามโฉนด6 ไร่ 3 ตารางวานะคะ ราคาขายไร่ละ5 ล้านบาทนะคะ ขายยกแปลงนะคะ หน้ากว้างติดถนนประมาณ70 เมตร ด้านหลังติดแม่น้ำ กว้างประมาณ80โดยประมาณนะคะ นะคะ ตรงรถสีขาวจอดนู่นเลยนะคะจากที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้างนะคะ ด้านข้างติดถนนสาธารณะนะคะ เข้าไปตรงถึงที่เราเลยนะคะ นี่ค่ะที่เราอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้แต่ว่า จะเป็น ไม้นานาพันธุ์นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น แม่น้ำนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะ นี่ในบริเวณพื้นที่เรานะคะ ที่สวยค่ะ หายากนะคะ ติด ถนนลาดยางแล้วด้านหลังติดแม่น้ำนะคะ เหมาะทำเป็นบ้านพักทำเป็นรีสอร์ทหรือจะทำกิจการต่างๆได้เลยนะคะ นี่ถนนสาธารณะนะคะ อันนี้พาไปดูข้างในที่พื้นที่ก่อนนะคะ นี่นะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางของแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูริมแม่น้ำนะคะ พื้นที่ด้านหลังจะปรับถมแล้วนะคะ แต่ส่วนด้านหน้าก็จะ ลึกหน่อยนะคะ ต้องปรับถมอีกนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ใกล้เขื่อนขุนด่าน ห่างจากเมืองนครนายกเพียง9 กิโลเมตรนะคะ ใกล้น้ำตกสาลิกา ใกล้น้ำตกวังตะไคร้นะคะ เหมาะทำเป็น รีสอร์ททำเป็นบ้านพักนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งที่ปรับลงนะคะ ด้านติดแม่น้ำไม่มีเขื่อนนะคะ จะเป็นทางธรรมชาติเลยนะคะ เราเขตเราก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็ ทำเป็นแคมป์ ลานกลางเต็นท์นะคะของฝั่งนู้น ที่สวยนะคะตรงนี้ หายากค่ะติดถนนลาดยางและติดแม่น้ำนะคะ นานๆจะมีสักทีนะคะ
ค่ะสนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะเบอร์โทร 091-0096124 เบอร์นี้เป็น ID LINE ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ